เมื่อไรที่เธอผิดหวัง 1 2 3ฉันจะปลอบโยนหัวใจ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาสอนเพลงนิโคตินนะคะ เพลงนี้นะคะก็ มีคอร์ดอยู่ทั้งหมด 1 2 1 2 3 4 5 ประมาณ 6 คอร์ดด้วยกันนะคะ เล่นแบบไม่ต้องจับคอร์ดทาบนะคะ เพลงนี้จะเป็นเพลงในจังหวะ 6-8 นะคะ 6-8 คืออะไร ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูคลิปที่กิฟสอน 6-8 นะคะ ลองไปดูในเพลงทิ้งแต่เก็บของเดอะทอยนะคะ แต่คลิปนี้ก็จะสอนเหมือนกันนะคะ 6-8 คือการนับจังหวะเป็น 1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็คือ 1 ห้องนะคะ เราจะเล่นเน้นจังหวะที่ 1 กับ 4 นะคะ เพลงนี้นะคะเราจะดีดลงอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเราลองมาดู pattern กันก่อนนะคะ pattern จะเป็น 1 2 3 4 5 6 อันนี้นะคะคือ 1 ห้อง ลืมบอกไปให้เอามือซ้ายนะคะ วางไว้ข้างบนสายนะคะ ไม่ต้องออกแรงกดนะคะ แล้วก็มือขวาฟาดลงไป <laughs> ใช้คำว่าฟาด <laughs> ฟาดลงไปอะค่ะ ให้เสียงบอร์ดแบบนี้นะคะ เราลองมาทำพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 เป็นไง เหมือนเต้นแอโรบิกไหม ลุกขึ้นเต้นไหนใช่เลย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันที่คอร์ดแรกนะคะ คอร์ดแรกของเพลงนี้นะคะ มีชื่อว่าคอร์ด C major 7 นะคะ ใช้นิ้วกลาง จับที่ช่องที่ 3 สายที่ 5 สายนับจากล่างขึ้นบนนะ 1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็เรียกว่าช่องนะคะ อย่างนี้นะคะ ใครที่ จับคอร์ดได้พอประมาณนึงแล้วก็ข้ามส่วนนี้ไปเลยนะคะ นิ้วกลางอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 นะคะ คอร์ดแรกไพเราะพอพิงไหม <laughs> ลองดูนะคะ เล่นแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 อันนี้ลองเล่นให้ดูเฉยๆนะ คอร์ดต่อมานะคะ คอร์ดที่ 2 นะคะ ชื่อคอร์ด A minor นะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะ จับที่ สายที่ 2 ช่องที่ 1 นะคะ นิ้วกลางจับที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนางนะคะ จับที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 นะคะ อย่างนี้นะคะ อันนี้คอร์ด A minor นะคะ ต่อมานะคะ คอร์ด F นะคะ ทีนี้ F เป็นคอร์ดทาบใช่ไหมเราเจ็บมือ เพราะว่าอันนี้เวอร์ชันไม่มีคอร์ดทาบ เราจะเป็น F major 7 ทดแทนกันได้นะคะ F major 7 จับยังไงจับอย่างนี้นะคะ นิ้วชี้นะคะ อยู่ที่สายที่ 2 เฟสที่ 1 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 3 เฟสที่ 2 แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่ 4 เฟสที่ 3 นะคะ นี้นะคะ ดูเข้ากับเพลงมากกว่า F ธรรมดาอีกอะ งงไหม ต่อมานะคะจะเป็นคอร์ด E minor นะคะ นิ้วชี้อยู่ที่ สายที่ 5 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 4 ช่องที่ 2 นะคะ ประมาณนี้นะคะ คอร์ดต่อมานะคะคอร์ด D minor ค่ะจับที่ สายที่ 1 ช่องที่ 1 นิ้วกลางจับที่สายที่ 3 ช่องที่ 2 แล้วก็นิ้วนางจับที่สายที่ 2 ช่องที่ 3 จะเป็นแบบนี้นะ ต่อมาคอร์ดสุดท้ายของเราคือคอร์ด G นะ ใช้นิ้วชี้อยู่ที่สายที่ 5 ช่องที่ 2 นิ้วกลางอยู่ที่สายที่ 6 ช่องที่ 3 แล้วก็ นิ้วนางอยู่ที่ สายที่ 1 ช่องที่ 3 นะคะ ทีนี้เราจับได้ทุกคอร์ดแล้วใช่ไหม ในเพลงจะเป็นเพลงลูป เพลงลูปก็คือเล่นวน ไปเรื่อยๆ เหมือนเดิมทั้งเพลง ชอบมากแบบนี้สอนง่าย <laughs> โดยที่เราจะแบ่งห้องกันอย่างนี้นะ คอร์ด C major 7 2 ห้อง คอร์ด A minor 2 ห้อง คอร์ด F major 7 1 ห้อง คอร์ด E minor 1 ห้อง คอร์ด D 1 ห้อง แล้วก็ G 1 ห้อง ตามรูปที่แนบไว้นะคะ ทีนี้เราลองมาเล่นดู กิ๊ฟจะยกตัวอย่างท่อนฮุกให้ดูนะคะ ลองเล่นแบบเปล่าๆดูก่อน เรามาลองดูไปพร้อมๆกันนะ โดยที่เราจะนับเป็น 1 2 3 4 5 6 อย่างนี้นะคะ เราลองมาเริ่มกันที่คอร์ด C major 7 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 เมื่อกี้กิ๊ฟเล่นไปทั้งหมด 2 รอบก็คือ 2 ห้องนะคะ ต่อมาคอร์ด A minor ก็เหมือนกันนะคะ เป็น 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ F 1 2 3 4 5 6 เป็นคอร์ด E 3 4 5 6 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 ยกตัวอย่างท่อนฮุกให้ฟังนะคะ มาตรงคำว่าเธอนะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อไรที่เธอผิดหวัง 1 2 3 ฉันจะปลอบโยนหัวใจ กี่แผลที่ได้เจอ ฉันจะเยียวยาให้หาย ดาดาดาลองไม่เป็นดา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  แค่ได้ดูแล เธอเหงา 1 2 3 4 5 6 สักอย่างอะลองไม่เป็นอะ ลอง เล่นกับเพลงก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้แบ่งห้องให้ถูก แบ่งห้องให้ถูกก็พอแล้วลองเล่นกับเพลงดู เดี๋ยวก็น่าจะเล่นได้เองอะค่ะ <laughs> พูดง่ายไปป่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ คือ point หลักก็คือแค่แบ่งห้องให้ถูก แล้วก็ลองหัดเล่นกับเพลงนะคะ เพราะคีย์นี้ก็ตรงตามเพลงเลย สงสัยตรงไหนถามเข้ามาได้นะคะ อยากให้สอนเพลงอะไรก็บอกได้นะคะ อาจจะพูดเร็วไปนิดนึง หรือว่าสอนงงๆไปหน่อยพูดงงๆก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ